ค่ะสำหรับวันนี้เลิฟจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัวเซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะ ตัวเซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวหน้าจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวหน้าเราสามารถใช้เพื่อลดอาการระคายเคืองผิวในระหว่างช่วงของการผลัดเซลล์ผิวปรับโครงสร้างผิวนะคะ หลายๆคนมีปัญหาเรื่องการติดสารเคมีค่ะ พอใช้ครีมผลัดเซลล์ผิวแล้วจะมีอาการเห่อบวมแดงระคายเคืองผิว แต่พอได้ใช้เซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวไปนะคะ ก็จะช่วยลดอาการบวมแดงบรรเทาอาการบวมแดงต่างๆได้ ในกรณีที่ผิวติดสารเคมี ก็ควรจะมีเซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวติดไปด้วยนะคะสำหรับวิธีการใช้ครีม ถ้าเรา ต้องการผลัดเซลล์ผิวและมีชุดรักษาผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวอยู่ที่บ้าน จะเป็นเซตรักษาผลัดเซลล์ผิวเซตนี้นะคะ แล้วเราจะทาเซรั่มตอนไหน เราจะทาเซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวหน้าตอนไหน อันดับแรกเลยค่ะ เพื่อนๆคะทุกคนคะ เวลาเรามีผลิตภัณฑ์เซรั่มช่วยลดอาการบวมแดงหลายๆคนมีคำถามตลอด อย่างที่บอกค่ะ อันดับแรกที่จะต้องใช้คืออะไร ให้เราใช้เซตผลัดเซลล์ผิวก่อน มันจะมี2แบบนะ อ่ะแบบแรกก่อนละกัน แบบที่ยังไม่เกิดอาการใดๆเลย แบบว่าใช้ผลัดเซลล์ผิวก่อน เลือกที่จะผลัดเซลล์ผิวก่อน ให้ใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวไปก่อนได้เลยค่ะ จนกระทั่งเริ่มมีอาการบวมแดงระคายเคืองผิวปั๊บ ให้ใช้เซรั่มฟื้นฟูสภาพผิว ทาทับไปบนตัวครีมผลัดเซลล์ผิวที่เราทาลงที่หน้านะคะ ทาครีมชุดนี้ก่อนนะ ทาชุดผลัดเซลล์ผิวชุดนี้ก่อนนะ แล้วถึงจะมาทาเซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวอันนี้นะคะ อันนี้คืออีกเคสหนึ่ง ส่วนเคส ปกติสำหรับคนที่เตรียมผิวก็คือ ก่อนที่จะผลัดเซลล์ผิวให้ไปใช้ฟื้นฟูสภาพผิวก่อนเลยจ้า รู้ว่าตัวเองผิวไม่แข็งแรง ผิวบอบบาง ผิวอ่อนโยน ผิวแพ้ง่าย ผิวอ่อนต่อโรค ให้ใช้ตัวเซรั่มฟื้นฟูสภาพผิว ก่อน และใช้ตัวครีมฟื้นฟูสภาพผิวตามนะคะ ใช้แค่2ตัวนี้ เซรั่มฟื้นฟูสภาพผิว ครีมฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ใช้อย่างไรใช้หลังล้างหน้าทำความสะอาดผิวเสร็จแล้ว ก็ใช้เซรั่มและตัวครีมได้เลย เป็นการเตรียมผิวก่อนผลัดเซลล์ผิวนะคะ ถ้าไม่อยากบวมแดงใช้บำรุงฟื้นฟูชุดนี้นะสัก1เดือนสำหรับคนที่ ไม่ใจร้อนแล้วก็ให้เกียรติผิวตัวเองหน่อย เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะ รู้ว่าตัวเองแบบติดสารเคมีมาเจอเคมีมาหนักมาก ขอให้เกียรติผิวตัวเองเพื่อฟื้นฟูสภาพผิวก่อน แล้วค่อยมารักษาก็ไม่สายค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ บางคนก็อยากที่จะประหยัดเนาะ บางคนก็อยากที่จะประหยัด โอ้ไม่อยากใช้ตัวเนี้ย เหมือนว่าพอแนะนำไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันเยอะปะ อ่ะ อะไรนะอีก2ตัวมันก็เป็นคอร์สเป็นต้นทุนในการรักษาเนาะอะไรอย่างนี้เราจะเสียงสองทำไมก็คือว่า พอบอกไปแล้วมันเหมือนมันเยอะค่ะแต่มันดีกับตัวเองอ่ะมันฟื้นฟูสภาพผิวหน้าได้เขาก็ไม่ใช้กันนะส่วนใหญ่อยากประหยัดก็ไม่ใช้เอาไม่ใช้ก็คือไม่ใช้นะแต่เลิฟมันมีหน้าที่บอกก่อนคือการแนะนำบอกทีหลังคือคำแก้ตัวจ้าส่วนไม่บอกเลยก็คือไม่ต้องแนะนำไม่ต้องอะไรเลยถ้าไม่บอกเลยเนาะก็ต้องบอกก่อนนะอ่ะพอหลายๆคนไม่ใช้ฟื้นฟูมาใช้ชุดนี้เลยเกิดอะไรขึ้นก็อย่างที่รู้ๆกันนะจ๊ะก็คือบวมแดงระคายเคืองผิวนั่นแหละสำหรับคนที่ผิวมีปัญหาติดสารเคมีถ้าไปใช้ชุดนี้เลยก็จะบวมแดงระคายเคืองผิวนะคะ ในระหว่างช่วงที่มันปรับโครงสร้างผิวภายในเนี่ยอาการมันจะเกิดขึ้นตอนนั้นค่ะส่วนถ้าใช้ตัวฟื้นฟูสภาพผิวหน้าก่อนใช้ตัวฟื้นฟูสภาพผิวหน้าก่อนที่จะมาใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวอาการบรรเทาเบาบางลงหรือแทบจะไม่มีอาการเลยก็มีสำหรับบางคนจากเดิมที่ควรจะเป็น100อาจจะเหลือแค่70 80 60 หรือ 40% ที่จะเกิดขึ้นหรือไม่มีอาการเลยก็ได้นะคะถ้าบำรุงฟื้นฟูสภาพผิวยาวนานมากพอจนผิวแข็งแรงและไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะดังนั้นนะคะเพื่อนๆคะอะไรที่ควรประหยัดก็ประหยัดนะคะอะไรที่ควรจะใช้ก็ควรจะมีนะคะของมันต้องมีจริงๆค่ะลองเลือกไปใช้ดูนะคะเซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวและครีมฟื้นฟูสภาพผิวช่วยลดอาการบวมแดงระคายเคืองผิวได้เป็นอย่างดีจ้าแล้วฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นความรู้เล็กๆนะคะที่มาฝากหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ใครที่ไม่มีก็ไปหาใช้นะคะไม่อยากบวมแดงระคายเคืองผิวก็ไปหาใช้มามันก็จะช่วยลดอาการได้นะคะสงสัยตรงไหนทักมาสอบถามนะคะเลิฟยินดีแนะนำทุกคนจนกว่าจะประสบความสำเร็จในการรักษาค่ะ